สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในการหาแมลง มาอัพ ในตัวเรานะจ๊ะ คือแมลงมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ วิธีหาก็คือ เราต้องดูในแมป คือผู้เล่นใหม่อ่ะ บางคนก็ไม่รู้ ก็เลยแบบทำ quest ไปเรื่อยๆ ทำ quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ คือ ถ้าฟังอยู่หรือว่าคนที่แบบ เล่นแล้ว แล้วแบบ อยาก ได้แมลงเยอะๆเร็วๆก็เดี๋ยวจะแนะนำนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีภาพประกอบนะในการหา แต่ว่า จะ เป็นการแนะนำในคำพูดนะ เพราะว่า จับมาหมดละ <laughs> ไม่เหลือให้จับละ คือถ้าเล่นในจอยก็ ไม่รู้ว่ากดยังไงนะ แต่นี่เล่นแป้นพิมพ์ คือ ผีเสื้อ ไอ้ ตั๊กแตนตัวเนี้ย รอบแรกเราเจออะ เรายังจับมันไม่ได้ แต่รอบที่สองต้องกดในการจับมันให้ได้ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นมันก็จะบินวนไปวนมากว่าจะจับได้ เหนื่อย แล้วไอ้ดอกเนี้ยก็คืออย่าไปใกล้มันไม่งั้นตายหรือว่าป่วย นะ สูดพิษเข้าไปมันมีพิษ ก็คือจะได้ดอกนี้ได้ยังไงก็คือมันจะมีผีเสื้อ อยู่รอบๆบริเวณของดอกไม้นี้ บางต้น ก็มี ผีเสื้อแค่ฝูงเดียว บางทีก็มี2ฝูง บางทีก็มี3ฝูง แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วจับมาก็ได้แค่ดอกเดียวนะ วิธีการจัดการผีเสื้อก็คือ ยิงธนูปกติ ไม่จำเป็นต้องยิงธนูไฟก็ได้ มันเปลืองมันแพง ยิงธนูธรรมดามันไม่แพงนะจ๊ะ คือเราต้องหาทั่วแมป เดี๋ยวจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนของแผนที่นะ แล้วก็หิ่งห้อย หิ่งห้อยเนี่ย ถ้าเราจะรู้ว่า มันอยู่ตรงไหนก็คือมันจะมีเห็ดอยู่ข้างล่างเป็นสีแดง แต่หิ่งห้อยมันจะอยู่ บนสูง เราต้องเงยหน้าไปดู เงยแบบ ภาพเกมไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็กระโดดไป จับ คือโดนตัวมัน มันก็เข้าตัวเราเลย แค่นี้คือง่ายมาก ไอตัวนี้คือง่ายที่สุด ลองมาก็คือตั๊กแตน ตั๊กแตนเนี่ยจะอยู่ตามไหแล้วก็ ที่เป็นก้อนหินที่มันแบบเป็นโนนๆอ่ะ คือเราต้องตีนะ เราก็ต้องตีกับ ไหให้มันแตกแล้วเราค่อยจับ ถ้าเราไม่จับเร็วๆมันก็จะกระโดดนะ เราตีปุ๊บเรา จับเลยนะ กดปุ่มจับเลย ไม่งั้นเราจะเหนื่อย แล้วไอ้ผึ้งเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะ วิธีหาก็คือ มันอยู่ตามต้นไม้ ตามโคนหิน คือเราต้องยิงธนูแต่ต้องเป็นธนูไฟเท่านั้น ธนูธรรมดาไม่ได้ เพราะว่ายิงปุ๊บ ผึ้งหรือว่าต่อเนี่ยมันจะกัดเราแล้วเราก็ป่วยแล้วเราก็ตายนะ ถ้าเราได้ของมาครบแล้วเราก็มาอัพ คืออัพจนให้มันครบจนให้มันตันเลย คือถ้าเราหาไม่เจอเราก็พยายาม <laughs> เดินทั่วแมปหาให้จนเจอนั่นแหละ แล้วพวกแมลงเนี่ย ถ้าเราเปิดแมปใหญ่เนี่ย มันจะไม่โผล่มาในแผนที่นี้นะ มันจะมาโผล่ตรงเนี้ย ตรงแมปวงกลมซ้ายบนเนี่ย มันจะเป็นรูปแมลง เหมือนรูปแมลงเหมือนรูปเนี้ย เหมือนรูปแมลงเหมือนสัญลักษณ์เนี่ย คือทั้งแมปของตัวเนี้ย คือเมืองแรกที่เราเกิดเนี่ย ไปทั่วเมืองเนี่ย ทั่วแมปเนี่ย แมลง เราต้องเอามาลงกับลุงคนเนี้ยเท่านั้น ถ้าเราไปเมืองอื่น เอาแมลงจากเมืองนี้ไปอัพไม่ได้นะ แต่ถ้าเมืองอื่นเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ คือเราต้องพยายามจับให้มันเร็ว แล้วก็ถ้าเราไปหามันแล้วมันไม่เจอว่ะ ถ้าเราไปอยู่บนภูเขาใช่ไหม มันอาจจะอยู่ข้างล่าง หรือว่าโงนหินนะ เราต้องดูรอบๆ เพื่อให้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน คือพยายามต้องดูให้แบบทั่วถึง มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกมเนี่ย แต่บอสโหด <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ